เคยเห็นไหมคะ ต้นกำเนิดของ rainbow โอ้สวยมาก ไปจนสุดท้ายเลยอะ เพิ่งเคยเห็น rainbow ใหญ่ขนาดนี้
ลูกเห็นไหม
หน่อย โอ้โหอย่างสวยเลยอะ
แม่มีเรียนดูสวนกว่าเลย
อย่างสวยเลยอะ
ลูกเห็นอะไรความสวย
นี่ก็คือเมืองrichmond นะคะ ใกล้กับสวนสัตว์ซูโดซู เมืองเล็กๆน่ารัก ขายแต่ของ เขาเรียกว่าอะไร ของ antique อะนี่ อันนี้คือปั๊มน้ำมันเล็กๆ อันนี้ก็คือ นี่ร้านขายของ antique ร้านขายของ antique แล้วก็ตรงโน้นเป็น park ให้เด็กเล่น เราจะเข้าไปวันนี้เรามาตลาดrichmond นะจ๊ะ เขาเปิดทุกวันอาทิตย์ Richmond Village ป้ายเขาก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ โอ้โห ลมแรงมาก แทบจะปลิวแล้วจ้ะ โอ้ย แทบจะปลิว หัวกระเซิงมาก
เขาจะเอาของ
ตามมาดูกันนะคะ ว่ามันเป็นยังไงนะคะ ช่วงเราตามหาตลาดนะคะ
โอ้
มี park เราจะเดินแวะไปดู park ก่อนนะจ๊ะ เด็กอย่าเพิ่งปลิวนะ โอ้ย ลมจะแรง ลมจะแรงไปไหน โอ้โห ต้นไม้สวยมาก ต้นนี้กี่ร้อยปีแล้วเนี่ย โอ้ยลมพัดหนาวเหลือเกิน โอ้ย อย่างหนาว โอ้ย อันนี้อะไรอ่ะ โอ้ย การข้าว
จิ๋วจิ๋ว
น่ารักจังเลย มีเป็ดนั่งอยู่ลมชันเกิน ชิลมาก เป็ด ชิลมาก ไม่หลบด้วย เราใกล้จะหนาวตายแล้วล่ะ โอ้ยร้านน่ารักจังเลยเอาเป็ดไม่หลบด้วย เป็ดไม่หลบด้วยจ้ะ โอ้ร้านน่ารักจังเลยอ่ะ ร้านแบบ น่ารักอ่ะ ร้านอะไรก่อน โอ้จริงๆเบทแมน
มีตุ๊กตา gingerbread ด้วย12
Gingerbread Man ตุ๊กตา Gingerbread Man เพิ่งเคยเห็นครั้งแรก
มี gingerbread skeleton ด้วยนะ
ไม่อยากกินอ่ะมันกินเหมือนกินจะเป็นอะไรที่เขาเคยกินที่เมืองไทยเลย
อือฮึ
อร่อย มันคือกินเนี้ยมันจะเป็นแบบ อยากได้อ่ะ
เดี๋ยวเราดูให้
อยู่ทางด้านซ้ายเข้า
นะครับก็เป็น Richmond Village Market
ให้ป๋าเขาแนะนำนะจ๊ะ เฮ้ย เปียโนโบราณ โอ้โหกว่าจะเข้ามาได้หัวกระเซิงมาก นี่คือตลาดเหรอ เล็กมาก ดู ไอเราก็นึกว่าตลาดแบบตลาดน้ำเหมือนบ้านเรา หิน
Or chomping on her finger, I'm not sure which.
Beautiful.
โอ้
โอ้
ออโรราไลท์
So they're
ขายมีด
20 millimeters round and
มีด
2 millimeters thick.
อันนี้ขายแยมนะจ๊ะ ขายมะนาวจ้ะ ตอนนี้บ้านเราจำเป็นต้องปลูกมะนาวนะจ๊ะ หิน น่ารักมากเลย นี่อะไร จบแล้วจ้าตลาด เป็นการเที่ยวตลาดสั้นมาก หินสวยจังเลย แล้วดูหินฟอสซิลสิ อันนี้สวยมากเลย โห สวย
มาขอหินได้ไหม
ไม่ได้จ้ะ
Picture ได้ไหม
เราจะเอาไปทำไมหิน
Picture ทำไมมันน่ารัก
นี่ถ่ายให้กูวินดู ถุงชานะจ๊ะ
มันเป็นเทคนิค
วาดรูปบนถุงชา สุดยอดขาย50 ดอล
เนาะ
ที่ตลาด
นี่เขาเป็น artist เนี่ย
นี่วาดรูปบนใบ
เขาเป็น artist เขาวาดรูปบนอันนั้นอันนี้แล้วมาขาย
ปีกนก
ขนาดถุงชาที่เขาจุ่มกินแล้วเขายัง
สวยมาก โตน่ารักมาก กลับมาอีกรอบเพื่อซื้อ Gingerbread Man ไปคาริ come and choose
กินอันนี้ค่ะ
เอาเลยจ้า น่ารักมาก เอาเลยคาริ
อะไรครับ
เนี่ย อันนี้ก็ได้สองหัว
เลือกเอาอันไหน
เฮ้ย ดูอันที่35ดิ อันใหญ่ไปก็กินไม่หมด นี่ สองอันนี้
มันเท่ากันไหม
ถ้าสองหัวก็จะใหญ่หน่อยก็จะคุ้ม
เอาสีชมพูอย่างนี้
วิ่งมาถึง park แล้วนะคะ หลังจากฝนหยุดตก ก็เลยให้คาริมาเล่น park คนที่นี่แบบว่า friendly สุดๆเลยอ่ะเดินผ่าน อะไรเขาก็จะทักกัน เมื่อวานตลกมาก ชายเขาเอากระป๋องปลาวางไว้บนรถ มีคนวิ่งจากฝั่งตรงข้าม
ไปแล้วนะ
มาบอกเขาว่า คุณลืมของไว้บนรถหรือเปล่าบนหลังคารถ
เอาอีกหน่อยนะ เอาให้ลอยไปภูเขาลูกนู้น
โอ้โห แบบคนที่นี่จิตใจดีมากนะคะ
ภูเขาลูก
อันนี้ก็จะเป็นป้ายที่บอกว่าประวัติของเมืองrichmondเป็นยังไงนะคะ โอ้วิว เมืองrichmondเนี่ยก็จะห่างจากสวนสัตว์ซูดูซู2 นาที โอ้โห สะพานอันนั้นสวยมาก ตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่แบบคนอื่นเขาก็จะมายืนถ่ายรูปกัน ตรงนี้ แล้วก็จะเห็นเป็น วิวภูเขา อย่างสวย อ๋อ คนเขาลงไปเพื่อที่จะไปถ่ายกับ สะพานอันนั้น เราเข้าร้าน antique นะจ๊ะ ดูสิ
โอ้ร้านนี้ผมชอบมาก
โอ้โหเป็น
โอ้นี่ใครตกมาก็คง
Sorry, no videos?
อ๋อ แจกฟรีนะคะ ใครอยากจะได้ก็เก็บกลับบ้านไปนะจ๊ะซึ่งเราก็
เนี่ยเมืองนี้เขาน่ารักเนอะเขาบอกว่า
เอากลับไป ไหนได้อะไรจากร้านนี้บ้างจ๊ะ ไหนดูหน่อย
นี่จ้า
โอ้ยแกะถอดเสื้อได
แกะตัวนี้ถอดเสื้อได้
้ อ๋อ
ก็จะไม่มีขนแกะ แกะตัวนี้ไม่มีขน
ใช่จ้ะโหน่ารักมากเลยอะ
แต่ตัวนี้ไม่ถอดแล้วพอหางมันออกมาอย่างนี้
ราคาเท่าไหร่นะ อันละ 16.9
ต่อราคาไปได้3 ดอล
ใช่ อันนี้เสื้อฟรี
เหลือ 3 ดอลเหรอ
ไม่เหลือ 13
นะจ๊ะ เดี๋ยวเราจะเอากลับบ้านกัน
อันนี้เขาบอกว่า อากาศข้างนอกหนาวนะจ๊ะถ้าเกิดว่าอยากได้
นี่ค่ะเราซื้อมาจากร้านนี้นะคะ ร้านมือสองร้าน
ก็เก็บไปได้เลย
โอ้เจ้าของร้านใจดีมาก ข้างร้านนี่ก็มือสองอีกเหมือนกัน เราจะไม่เข้าแล้วนะจ๊ะ เดี๋ยวเราจะโดนล้มละลาย จากที่เราเก็บโอเวอร์โค้ทฟรีมา ก็มีคนใส่เลยนะคะ
เก็บแกะด้วยอ่ะ
อุ่นไหมคะ
เก็บแกะด้วย
อุ่นไหมคะ
คุณแค่นี้
เออ
แล้วเราก็จะไปต่อกันที่สวนสัตว์นะจ๊ะ บ๊ายบาย
ทุกคนตอนนี้เราอยู่ในรถนะจ๊ะ เราไปซื้อ gingerbread man จาก tasmania มา นี่เราก็แกะกล่องแล้ว แล้วนี่ก็คือโบที่แกะออกมา โบก็ยังสวยเพราะฉะนั้นคาริก็ยังเก็บโบและคาริก็จะเก็บกล่องเอาไว้นะจ๊ะทุกคน แล้วเราก็จะกินหนึ่งอันแต่ว่ามามาช่วยเลือกให้หน่อยว่าไหนเล็กที่สุดแล้วก็ไหนน่าเกลียด
หนูก็เลือกเลยจ้ะ อันนี้มันคือได้มาจากร้าน Gingerbread Man เนาะ
ใช่
ที่richmond
ที่ Richmond
เราจะลองกินนี้ก่อนไหม
ไหนหันหน้ามาสิ
นี่
โอ้ Shooting Star
Shooting star เราอาจจะหักก่อนได้
ไหนอร่อยไหม
เราหัก เดี๋ยวลองชิมก่อนนะจ๊ะทุกคน อร่อยจ้ะทุกคน อร่อยมาก อร่อย เป็นขนมปัง
ขนมปัง Gingerbread Man
มีขวดน้ำ ของคุณป่ะ
คล้ายๆคุกกี้
ขวดน้ำของคุณ
เฮ้ยเราก็จะกินน้ำก่อนมามาช่วยดึงขึ้นมา
อันนี้ขวดน้ำบลูอี้นะคะ ซื้อได้ที่โค
ดึงขึ้นมา
วิธีการใช้ก็คือต้องดึงนะคะ
โอเค กินน้ำ
ขวดมันแข็งมากเลยนะ เอาตอนแรกมันใส่นมอยู่ แล้วพอนมหมดเราก็ล้างเอามาเป็นขวดน้ำให้เด็กกินนะจ๊ะ
เฮ้ย
ปิดไม่สนิทอะจ๊ะ
ไม่เป็นไรจ้ะ
พอดีอันนี้มันต้องลง
อึด ระวัง Gingerbread Man หักนะจ๊ะ
ไม่ได้
โอเค บ๊ายบายจ้า
บายบาย